ครับผม สวัสดีครับตอนเช้าครับ เช้าแปดโมงครับ กว่าๆรีวิวครับรีวิว ออกมา ฟาร์มหมูครับ เลี้ยงหมู ข้ามสายครับ สี่สายพันธุ์ครับ จากป่าครับ ป่าพาเหมย เดี๋ยวก็มา ลัดไว้ดูล็อกครับ ก็เลยออกมาแบบนี้ครับ เลี้ยงง่ายครับ คุ้นพร้อมครับ เลี้ยงง่ายโตเร็ว แม่พันธุ์ครับมีแม่พันธุ์อยู่ แม่พันธุ์มีอยู่สี่แม่ใหญ่ครับ นกกับแม่น้อย หาแม่น้อย ทยอยขายออกแล้วครับ เมื่อก่อนเลี้ยงหลายอยู่ครับ กับตัวใหญ่ดีครับเนื้อแดงหลายครับหมูสายพันธุ์นี่ หมูผสมขามสายม่าน ก็เลี้ยงแบบธรรมชาติครับเลี้ยงปล่อย คุณ พอพันธุ์โดนล็อกครับ เอามาผสม เป็นหมูเพื่อนบ้านครับ ยืมมาผสมพันธุ์ แต่เช้าก็ให้ยาก่อนครับ ให้กินยาก่อน เดี๋ยวจะสายค่อยกินอาหารครับ กินยากินผักกินใบกล้วยใบไผ่ครับกระถินครับ นี่แม่นี่ตุ้ยนุ่ยนะครับ กำลังเริ่ม แม่สาวและลูกชุดแรกครับ นะอย่าเถียงกัน สักหน่อย สี่เดือน อ้อมให้เพิ่นอยู่ประมาณไร่เศษๆครับ ก็อ้อมง่ายครับใส่ตะข่าย ไม้ไผ่ รับ แม่พันธุ์จะอยู่ข้างในครับ เริ่มผสมบางตัวแล้วครับ แม่นี่อาจผสมติดแล้ว กับแม่ใหญ่ ก็เหลืออยู่สองแม่กำลังผสม นี่พ่อพันธุ์ครับดูล็อกดูล็อก ร้อยกว่าโลครับ ประมาณร้อยห้าหกสิบโล กินยาไปก่อน เดี๋ยวค่อยกินอาหาร กินทุกชนิดครับ แต่อย่าเอาใบมันให้กินพอ ใบมันกินบ่ได้ครับท้องไข่ท้องอืด บ่ว่าหมูว่าควายครับ กินบ่ได้ครับ ใบมันสดกินบ่ได้มันมียางสารเคมีครับ ให้มีลมใหม่จักหน่อยครับ เพิ่นอาศัยอยู่ยาม ดูแล้งครับ ตัวไหนท้อง แก่ๆเขาก็เอาเขาไว้ล็อกครับ ฝนกำลังจะหมดครับ ใกล้จะฮอดปีใหม่ หมู สายพันธุ์นี้ ทนทานครับอึด บ่มีโรคมีภัย เลี้ยงง่ายครับ ใครสนใจไปเลี้ยงก็มาเอาครับ มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ ขนทรายมาให้เพิ่นนอนเล่นครับ เพิ่นสิชอบกองทรายมันเย็นครับ จะมีประมาณ สิบกว่าตัวครับทั้งหมด เนี่ยน้ำมาอีกแล้ว เดี๋ยวจะออกไปปรุงอาหารกัน ส่วนอาหารก็ไม่จะ อาหารก็จะมีต้มเข่าครับ ซื้อข้าวปลายมาต้ม ประมาณสองถ้วยครับ ต่อหมู เกือบสิบตัวครับทั้งหน้าทั้งไง ผสมล้ำครับ ผสมล้ำใส่น้ำให้เยอะ แล้วลอกกับปลูกพืชครับ ใบปาล์มกับกินครับ ปลูกกล้วย ปลูกต้นไผ่น้ำครับ ใบไผ่อ่อนๆตัดให้เพิ่นกิน กินครับ กินทุกอย่าง หญ้าก็กินแทบทุกอย่างครับ ผักกระเฉดผักกระถิน มีใบไผ่จนหล่อนครับ ปงมาเลยตัดให้เพิ่นกินไกลๆ คุณแม่น่ะนอนพักผ่อนละ ครับผม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ อย่าเจ็บอย่าจนทุกคนครับ สบายดีดีไม่แห้งครับ ในประเทศต่างประเทศครับ สวัสดีครับ